นา มื้อนี้พาน้ำหนึ่งมา เรียนรู้วิถีชีวิตของเด็กน้อยฝั่งลาว
บอกนะ
เพื่อจะกิน
กิน
มีอย่างแฟงเพลเลย
ให้เราฮะ
นี่เลยมันชื่อจะพ่อมายืมไปแล้วผมแตะ ไปซื้อหน่วยมือเลยซื้อหน่วยมันเลย
แม่ได้เลย
มีบ่อย เตาน้ำมันนะ
โอ้ยขายเกินว่าเลยบอก
เบาเลยนะบ่อยากให้ตู้ขายเขาไปจุนี่เห็นเนอะ
เด้อ
เสียตู้ดอก เบอร์จุนี่ดอกเก็บใหม่อันเล็กจะเลยสลาย สลากันก็ไม่คือนี่เหมือนตอนเล็ก ไปเลย
นี่ครับ
โอ้ขายเนื้อเนี่ยผมมีแนวขายเนี่ยมีแต่อันนั้นเลย
โลอะไรล่ะบัดนี้อันนี้
โล10,000 10,000 บ่ทันแล้วก็ยาก
โอ้นี่ละแตกแล้ว
เด็กเสะเลยแต่ก็สร้างมันจ้ะ
โอ้แล้ว
ว่าทำเอาเครื่องโป๊เมื่อกันเอาเครื่องโป๊มัน
8,000เลย
10
10,000แล้วมีครบมัดเนี่ยพอนี่ก็มีครบมัดเอง
บอกขั้นแปดละอย่าง
ขาย
ขั้น4,000ละขายมันได้ตัวผู้ได้หน่อยมีเขา ยังหอด5 โลถึงบอก4 โลนึงทำบน เบา
เบาๆโดน หนักที่บึงเลยได้สักโล
10,000บ่
มีเป๋าป่ะ มีเป๋าขาดป่ะ
โอ้แตก5 โลขึ้น
5 โลครึ่ง
5 โลครึ่ง
55,000
55,000
55,000
เออนี่ค่ะ นี่นะ
55,000ฮะ
ถึง100 บาท
55,000นี่50,000
เอ้ย
50,000
นี่โลหนึ่งนะแหละเป็น60,000เด้อ
60,000นี่100นึง
60,000มีเป๋าบ่แม่
ยังไม่อะไร
ยังหาพันหอดร้อย
อ๋อ
50 บาทก็500
นี่ครับเป็นเงินไทย เป็นเงินไทยประมาณ100นึง
จากเก็บเอง
มาซื้อคู่มือบ่
โอ้เขารอดสูง
อ๋อ
ร้อยมาสูง
ตัวนี้5,000นั่นน่ะ
5,000 65 ไป100
65 แก๊สมันตัวละจ้ะ 65,000
อันนี้ละ5,000 5 ขีดโล 10,000
ตีเป็นเงินไทยประมาณ
เป็นเงินไทย100
100
เออ
โอ้ย
จักนะ
ยังอีกยังอีกยังยังยัง
ยัง อีก 50,000
<laughs> หมด
<laughs> ใจเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอามา
มาเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
เปิดไฟก่อน
โอ้นี่ครับ ครับขายของไปบางหนึ่งนี่
60
65,000 65,000นะครับ เป็นเงินไทยประมาณ100 บาทครับนี่ เอา ขายของ <laughs> เอาไปซื้อขนมมาดิ อ๋อ 65,000มาเรียนรู้วิธี ชีวิตเล็กน้อยอยู่ฝั่งลาวครับพี่น้อง นะเมื่อนี้ แม่บ้านเข้าครัวครับ เหมือนแม่บ้านเทศยังให้กินครับบู เนื้อหมูครับ นะครับเบิ่งครับว่าแม่บ้านเทศยังให้กินครับพี่น้อง นี่ครับพี่น้อง เมนูสาวลาวเอ็นไม่กิน ย่างลมควันครับ หมู <laughs> ย่างลมควันครับเพิ่น แป้งหั่นมันมา <laughs> เข้าโลกครับ ครับมื้อนี้มาใช้ชีวิตอยู่ ที่สปปลาวครับ เข้าทางนี้จะเป็นข้าวไก่น้อยนะครับพี่น้อง ข้าวไก่น้อยเป็นเม็ด ข้าวให้ครับ จะหอมนะครับ แต่ตอนนี้ยังหอมอยู่เขายังมีกลิ่นหอมแบบ ออกกลิ่นหอม หอมคือข้าวกล้องนะครับพี่น้อง นะครับเมื่อนี้ศึกษาวิถีชีวิต เมืองบ้านสาวลาวคนเลี้ยงอย่างไว้ เต่าครับเห็นบ่เลยครับเต่า สองตัวเลยครับ แจ็คตัวนี่ ตัว ไปเบิ่งหมูดู ไปเบิ่งหมูดูไหม
หมู มันบ้าหมู
หมู
ดูใช้ถ่ายว่างคือถ่ายว่าง
หมูอุดอุด
เอง หมู อุดอุดอ่ะ
นี่หมูน้อยนี่
ถ่ายว่างคือเอง
ไหน บ่เห็นบ่ ไปไล่มันเด้อ นี่เพนมันเพนมัน นี่มันกำลังกิน กำลังกินห้ามครับพี่น้อง อ่า
หรือภาษาลา
อาสาราครับ นะครับเฮายังตามคน เอาลาบ บรรยากาศอยู่ในหมู่บ้านครับพี่น้อง ครับเทิงเป็นภู อ้อมเลย ภูอ้อมบ้านครับ
โอ้ยพอเป็นผลนี่
เบิ่งกุ้งครับพี่น้อง
คือกุ้งทะเลเลย
โอ้ได้หลายแท้ แป้งพุ่นน่ะ
โอ้เจอหันแม่
เออ
เขาได้เป็น5-6 โล 10 โล
โอ้ยอยู่บ้านซ้ำนี้เขาก็ว่าหลายเลยเนาะแป้งเนาะ เออ
มีว่าอุ่นนะ
บ่ค่อยได้มันบ่
เออ
ซ้ำนี้เขาก็ว่าหลายเลยเนาะ
ทำนี่ซื้อเป็นร้อยพุ่นแหละเขาเฮ็ดถุงเออ20
นี่นะ
บาท20 บาท20 บาทซื้อมันซื้อกินแต่ละตำ ตำนึงละ
กุ้งบ้านเฮาเนาะแต่ว่าคือได้หลายแท้ เดี๋ยวนี้บ่ค่อยมีหม้องหากินแล้วอยู่บ้านเป็นจอกแหน่ แหน่ใหญ่
ตลาดแน่
ซื้อเอา
มีอยู่นี่เฮาไปซ่อนอันนั้น
มันสิก็ได้หลายเลยเนาะแพงเนาะ
<laughs>
โอ้ตัวใหญ่นะ
เฮงเปิ้นเอาชิลิโดนหั่นน่ะไปโอยเอาไปฆ่าเอาอะ
ที่นี่ดอนมาเลย
ชิลิโดนนะ
โคลิดอนบ่
อืมคนที่โดนหั่นแหละ
จอดเอาให้ได้หลาย
เปิ้นโยดเอาแล้วได้หลาย
เฮาให้ มันสิ ให้มันสิกินได้บ่นี่
เฮาสิบ่กินเฮาอะเฮายันเบื่อ
เออ
ยันเมา เขาสิกินได้
อือหือ
เอามาแช่น้ำเกลือเขาแล้วกิน
เขาสิกล้า
หาเฮาก็บ่กล้ากินได้
โคลิดอนเออ
กินละเมา
อืม
เฮาไปซ่อนเอาเฮาอยากได้ตัวแล้วก็กินเฮา
อืม
เฮาบ่เคยกิน
ผมก็ได้หลายแล้วนี่ไปซ่อน
นี่ลูกไผ่สอน
อ๋อ <laughs> โอ้ครับพี่น้อง
ส่วน สมส่วน
แล้วอายเอามาเลยอายเอามาเลยมึงก็ต้องตรงไหน
งานให้คือให้ อีกี่ให้เนี่ย
หนอนน้ำขี้ดินนะบ่เห็นนะ
นอ
อ๋อน้ำขี้ดินเนาะเขามี
นี่
เฮ้ยบ่เห็นเลยตามีเดียว ของเฮาหันนะ
เอาคือว่าเห็นปุ่งเอาไปอ่อนเนี่ยยังหู
ฮะ
บ่มีอะไปซองหา
หน่อไม้เตอก็เฮาไปหา
โอ้
เอากระสะ
ย แล้วแล้วนะหนูอีก
อยู่นี่บ่มี
ทักษะในการกินหนอนขาวแล้ว
มีแต่นอมาสิ ปลูกเอา
พอแต่ว่าของเฮาหันของหนอหนึ่ง
อืม
บ่มีสระหมดแล้ว
เป็น
อันนี้มันแหนงมาสมอนี่เนี่ยปลูกมัน
บ่เห็นแต่
แหนงมีแววบอกนะ
ตาบ่มี
โอ้ยเนาะเนาะมึงเมื่อ
แววว่า
บ่ดอนงัวกินได้
คืนเลยได้
ฮะ
ดอนงัวกินได้
ไปพี่ที่โดมันเย็นๆหั่น
แล้วหลังบ่ป่าย
ว่าจะบ่ฝายหน่อยนึง
ใหญ่
เอา
งัวแห้งแล้วที่
เอาเออเอา
บ่
เอาแปะ
อยู่ได้
เต้นี่
คือปลาแกง
เทียนมัน
ยาว
แกงปลาสูตร
แปลง แค่เรามีตาออกสหัว
อ๋อ ปลามองไรอ๋อ
เออ แต่ปลาน้อยนะมันก็เอาอะม่วงเมา
เอา
เอา
ม้อยตัวละเป็นก็เอา
ไปสิ
เลือกเอาได้หลายแบบนี้เลยเก็บออกคือละน้อยก็เลือกเอานี่บอกว่า
เหยียบไปเลยดีไม่ได้หันน่ะเลือกเอาหันน่ะ
สั่งเบ้าอะไรดีบุญบะ
อันนี้สิ โตดีก็มี
นี่
เอาซะไป
มึงเละเบิด
เอาไม่ยางเถอะครับอ้าวเลือกเอาตัวดีซะออกได้ไปเอาออกตัวหน้า ตัวหน้าที่มัน
ปลามองบ่ โอ้ปลาถึกมอง โอ้ปลาลาด
โอ้ตัวนี้ของปลาหลาดบ่เดินนี่นะลื่นปื้ดลื่น
ถามซื้ออยู่นี่เลยบ่
ฮะ
ปื้ดเลยเธอ
ถามซื้อน้ำเรานี่เลยเราบ่ขาย
แต่เลย
บ่ได้
ผัวจะอยู่ก็เราจะพ่อนนายถามซื้อจะขาย
บ่ขายนี้ขาย
นี่นะ
แล้วนี่
ก็บ่ได้เงินมาเลยสบ่เคยขาย
เฮ้ยตัวนี้เติบๆเนี่ยตัวปลาเลยเนี่ย
เอ๊ะ
แม่
เอานักกันแม่ไหม เอ๊ะเลย
ยอมไม่ป่านี่บ่ได้ เขามานั่นไว้เนาะ
เอาเมื่อไอคำมา
อ๋อแล้วปลาดุกบ่
เออมีปลาดุกได้แปลงเอ้ยอันลื่นๆหั่นน่ะ
อ๋อ เออลื่นๆมึงอ่ะ
ปลาดุกแหละลื่นๆสตาร์ทอันนี้ได้
บอยเลยนี่ พอเลยบ่เอาออกเลยปลาค่ะนะ บ่เอา วันนี้น้อยนะ มีกินตลอดวันนี้นะ
ทำเอาสำเร็จโตสำเร็จโตนี่ทำเอา เอาอันเอาโตสำเร็จมาเก็บเอานี้บ่ในถุงยางบ่
เอามาถงมาเฮ้ย
บ่เอ็นละบ่
นี่ครับย่าง ปลา ย่างปลาครับพี่น้อง ใส่ถังย่าง นี่ จะเป็นเฮือนไก่นะครับพี่น้องนะ ไก่เข้าไปนอนอยู่ในครับพี่น้อง ผมไม่ถ่ายตอนปล่อยออกมา ไก่ ตัวไก่ ไก่จะเข้าไปนอนอยู่นี่ครับ ตอนเช้าก็ปล่อยออกมา หากิน นี่นกยังนี่ นกเขาครับ ครับตอนนี้อยู่ประเทศลาวนะครับ